สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปเที่ยว พระธาตุพูสีนะครับ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของหลวงพระบางนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับหอพระบาง ซึ่งเป็นราชวังเก่านะครับ ในเมืองหลวงพระบางนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ เป็นถนนคนเดินด้วยนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ทางขึ้นวัดพระธาตุนะครับ ก็จะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ สูงมากนะครับ เหนื่อยด้วยครับ 328 ขั้นนะครับ พอเรามาถึงด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ 360 องศาของเมืองหลวงพระบางนะครับ สวยมากนะครับ เห็นแม่น้ำเห็นตัวเมือง เห็นภูเขาด้านหลังนะครับ เป็นวิวที่สวยนะครับ ที่ไม่มีเมืองไหนนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ ของประเทศลาวนะครับ ด้านหลังก็เห็นที่เห็นก็จะเป็นพระธาตุนะครับ พระธาตุภูสีนะครับ โอ้โหวิวสวยงามมากเลยครับผม เราก็มากับทีมงานณัฐพงษ์มอเตอร์นะครับ แล้วก็ทีมงาน Honda นะครับ เดินทางมาจาก ด่านห้วยโกนนะครับ แล้วก็มาถึงเมืองหลวงพระบางนะครับ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามตระการตามากเลยครับ ในระหว่างที่เราเดินรอบพระธาตุนะครับ ก็จะ มีวิวทิวทัศน์นะครับ เมืองหลวงพระบางนะครับ แล้วก็วิวของพระธาตุนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ตระการตานะครับ บรรยากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ก็จะเป็น จุดถ่ายรูปนะครับ ของนักท่องเที่ยวนะครับ ว่าก็จะเป็นแท่นหินขึ้นไปนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิวของพระธาตุนะครับ สวยมากเลยครับผม เราก็มากันหลายชีวิตเลยนะครับ วันนี้ทีมงานณัฐพงษ์มอเตอร์ แล้วก็ ทีมงาน Honda นะครับ ทั้งจาก กรุงเทพนะครับ ขอนแก่นนะครับ แล้วก็หนองบัวลำพูนนะครับ เดินทางมาเที่ยวหลวงพระบางนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สวยมากเลยครับเป็นจุดไฮไลท์นะครับ ของเมืองหลวงพระบางนะครับ เห็นมุม 360 องศา เห็นตัวเมือง เห็นภูเขา เห็นแม่น้ำนะครับ ต่อมาก็มาถึงวัดเชียงทองนะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญของหลวงพระบางนะครับ แล้วก็มีความสวยงามที่สุด ของเมืองหลวงพระบางด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบตัววัดนะครับ สวยงามครับในวัด มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนวัดเชียงทองก็จะเป็นวัดนะครับที่มีสถาปัตยกรรม ล้านนานะครับ คล้ายๆกับภาคเหนือของบ้านเรานะครับ ตัวอุโบสถก็จะมีความวิจิตรตระการตานะครับ สวยงามนะครับ